สวัสดีค่ะ เดี๋ยวชนก็จะพามาดูวิธีการใส่ชิ้นงานลงในสะดึงนะคะ ขั้นตอนแรกเลยค่ะง่ายเลย เราไปมองที่หน้าจอกันก่อนเลยค่ะ เราก็จะเห็นนะคะ ลายปักนะคะ ที่อยู่ในตัวสะดึงรูปวงรีตรงนี้นะคะ ซึ่งเวลาที่เราจะดูนะคะว่าเราต้องนำสะดึงไซส์ไหนมาใส่กับตัวชิ้นงานนะคะ ให้เหมาะสมกับลายปักที่เขาแนะนำนะคะ เราจะเห็นหน้าจอตรงบริเวณตรงนี้นะคะ เป็นรูปสะดึงกดเข้าไปค่ะ เห็นไหมคะว่าเขาจะขึ้นเป็นกรอบสีขาวๆค่ะ ก็คือตอนนี้นะคะจากเขาแนะนำให้เรานำสะดึงวงรีนะคะ ไซส์ขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบห้าคูณสองร้อยห้าสิบห้า มิลนะคะ มาใส่ค่ะ ซึ่งแปลว่าเราก็รู้ไซส์ขนาดของสะดึงเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปนำตัวชิ้นงานใส่ตัวสะดึงกันเลยค่ะ ถ้าบางทีนะคะเราคิดว่าเราอยากจะนำสะดึงนะคะ ที่ไซส์เป็นเป็นไซส์อื่นนะคะ ไซส์เล็กลงหรือว่าไซส์ใหญ่ขึ้นอย่างเงี้ยค่ะได้ไหม เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันนะคะ ถ้าอย่างชนเลือกสะดึงที่เป็นไซส์หนึ่งร้อยคูณหนึ่งร้อยสามสิบมิลนะคะ เข้ามา เราก็จะเห็นเลยค่ะว่าก็จะขึ้นเป็นกรอบสีแดงนะคะ แปลว่าตัวลายปักที่เราเลือกไว้อะค่ะ มันมีขนาดใหญ่กว่าตัวของสะดึง แต่ถ้าถามว่าชนเลือกสะดึงที่เป็นไซส์ใหญ่ขึ้นมาได้ไหมได้ค่ะ แต่ว่าคือลายปักอะค่ะ มันก็จะกลายเป็นว่าใหญ่เกินตัวสะดึง คิดง่ายๆค่ะ สะดึงยิ่งมีขนาดใหญ่นะคะ พื้นที่ในการใส่สะดึงอะค่ะ หรือว่าตัวเนื้อผ้าที่ต้องนำมาใส่เนี่ย ก็ต้องมีขนาดที่ใหญ่ขึ้น ทำให้เราอะค่ะ เวลาเราไปใส่ตัวสะดึงเนี่ย มันก็จะใส่ยากขึ้นนะคะ ฉะนั้นเนี่ยง่ายๆเลยค่ะ เลือกลายนะคะ ให้เหมาะสมกับตัวพื้นที่ของสะดึงดีที่สุดค่ะ ก็คือกลับมาที่ลายนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันเลยค่ะว่าการนำชิ้นงานมาใส่ในตัวสะดึงเนี่ยต้องทำยังไงกันต่อเลยค่ะนำตัวชิ้นงานหรือตัวผ้าที่เราต้องการจะปักนะคะ มามาร์กตำแหน่งก่อนเลยค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีเป็นตัวไม้บรรทัดนะคะ ตัวดินสอเขียนผ้าหรือว่าจะเป็นชอล์กเขียนผ้าก็ได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็หาจุดตำแหน่งก่อนเลยค่ะ ว่าเราต้องการปักลงบริเวณไหนนะคะ นี่นะคะ ของชนก็จะเป็นบริเวณนี้ค่ะทำเป็นเครื่องหมายบวกไว้ก็ได้นะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนำตัวผ้าค่ะ หรือตัวชิ้นงานเนี่ยใส่เข้าไปในตัวสะดึงค่ะ ง่ายๆเลยค่ะ เราก็นำตัวสะดึงของเรานะคะออกมาแบบนี้ค่ะ ก็จะประกอบด้วยนะคะ ตัวสะดึงแล้วก็ตัวแผ่นตารางนะคะ ให้เราขันน็อตออกค่ะ หลวมพอประมาณนะคะ เสร็จแล้วเนี่ยให้เราดันตัวสะดึงนะคะ ชิ้นด้านบนออกมาค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะนำแผ่นตารางนะคะ มายึดด้วยคลิป ติดกันไว้ก่อนค่ะ วิธีการยึดไม่ยากเลยค่ะ ใส่เข้าไปแค่นี้เอง แล้วก็นำตัวแผ่นตารางนะคะ ที่เรายึดด้วยคลิปเสร็จเรียบร้อยแล้วมาวางไว้บนสะดึงชิ้นบนแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปเราจะนำนะคะ ตรงจุดกึ่งกลางของแผ่นตารางค่ะ ให้ตรงกับตำแหน่งที่เรามาร์กไว้ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะนำตัว ชิ้นงานชิ้นนี้ค่ะ พร้อมกับสะดึงชิ้นบน ใส่เข้าไปในตัวสะดึงชิ้นล่างค่ะ เวลาจับนะคะ ชนจะแนะนำนะคะว่าให้เราจับตัวผ้าด้านข้างนะคะ ขึ้นมาแบบนี้นะคะ พร้อมกับจับตัวสะดึงขึ้นมาอย่างนี้ค่ะ เราจะรู้สึกนะคะว่าผ้าเราจะต้องตึงๆนิดนึงนะคะ ตอนที่ยกมาแล้วก็นำมาวางลงบนสะดึงชิ้นล่างแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็ขยับนะคะตัวชิ้นงานนะคะ โดยสังเกตนะคะว่าจุด mark ตรงกลางที่เราได้ mark ด้วยดินสอเขียนผ้าไว้นะคะ กับจุดตรงกลางของตัวแผ่นตารางตรงนี้ต้องตรงกันนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราค่อยๆนะคะ ดึงตัวชิ้นงานค่ะ หรือตัวผ้านะคะ ให้เรียบนะคะ เวลาดึงนะคะ ชนจะแนะนำเลยค่ะ อย่าดึงด้านใดด้านหนึ่งนะคะ เพราะว่าไม่งั้นเกณฑ์ผ้าค่ะ ก็จะเบี้ยว เวลาดึงนะคะ ใช้ปลายนิ้วเราอะค่ะ กดลงตรงสะดึงแล้วค่อยๆดึงนะคะ ไปทีละด้าน แล้วก็ขันน็อตคืนค่ะ เวลาขันน็อตนะคะถ้าจะง่ายๆให้เลื่อนตัวน็อตค่ะ มาไว้ตรงขอบโต๊ะค่ะ แล้วก็ใช้ปลายมือเรานะคะ ขันน็อตยึดกลับไปให้แน่นค่ะ พอประมาณค่ะ ขั้นตอนนะคะ การนำชิ้นงานใส่ลงในตัวสะดึงนะคะ เสร็จแค่นี้เลยค่ะ เราก็นำตัวแผ่นตารางตัวนี้ออกนะคะได้เลย เดี๋ยวเดี๋ยวเรานะคะก็จะไปนำตัวชิ้นงานนะคะ ที่เราใส่สะดึงไว้แล้วเนี่ยใส่เข้าไปในตัวจักรต่อเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าขั้นตอนไม่ยุ่งยากเลยค่ะ